สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports ผลบอลยูโรเมื่อคืนนี้นะครับ สโลวาเนียครับแหม่น่าเจ็บใจจริงๆครับ เสมอกับเซอร์เบียไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดนเรียกว่าไม่มีเวลาที่จะแก้ตัวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เซอร์เบียนี่ก็กดดันแล้วกดดันอีกครับยิงตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเรียกว่าวินาทีสุดท้ายเลยนะครับ โมเมนต์สุดท้ายของเกมเลยแบ่งแต้มกันไปครับเดนมาร์กครับเสมอกับทีมชาติอังกฤษไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ทีมชาติอังกฤษโชว์ฟอร์มได้แย่มากๆครับแต่ว่าชมนะครับโอ้โหเดนมาร์กดีเล่นดีจริงๆครับการเคาะบอลสั้นการต่อบอลนะครับการหาช่องนี่ทำได้ perfect ครับสำหรับทางด้านทีมชาติเดนมาร์กจะว่าไปแล้วเกมนี้นี่ทีมที่น่าจะเสียใจน่าจะเป็นเดนมาร์กมากกว่านะครับที่เก็บได้แค่หนึ่งคะแนนครับและคู่ดึกนะครับทีมชาติสเปนเอาชนะอิตาลีไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์อิตาลีดีจริงๆถ้าหากไม่ใช่ทางด้านดอนน่าโรมานี่สงสัยพรุนมากกว่านี้อีกครับสเปนบุกแล้วบุกอีกนะครับแต่มาได้ประตูชัยจากการทำเข้าประตูตัวเองของนักเตะอิตาลีครับตารางคะแนนนะครับกลุ่ม B นี่ทีมชาติสเปนผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับและก็จบด้วยอันดับที่หนึ่งครับการันตีครับเราเล่นสองนัดมีอยู่หกคะแนนยิงไปสี่ลูกนะครับยังไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวครับอิตาลีครับมีอยู่สามคะแนนนะอัลบาเนียแล้วก็โครเอเชียมีอยู่ทีมละหนึ่งแต้มครับเกมสุดท้ายก็ยังคงได้ลุ้นกันสนุกอยู่นะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทีมไหนจะจบด้วยอันดับที่สองและอันดับที่สามที่ดีที่สุดนี้จะได้มีโอกาสหรือเปล่าครับจะเกิดขึ้นหรือเปล่าในกลุ่ม B ส่วนด้านกลุ่ม C ครับทีมชาติอังกฤษนี่อยู่อันดับหนึ่งนะครับมีอยู่สี่คะแนนนะครับเดนมาร์กมีสองแต้มครับสโลวาเนียมีสองแต้มเซอร์เบียมีหนึ่งแต้มนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่แหมค่อนข้างจะเปิดกว้างทีเดียวนะครับทุกทีมครับมีโอกาสที่จะจบด้วยอันดับที่หนึ่งของกลุ่มทางด้านโคปาอเมริกาดีเปิดฉากแล้วนะครับเกมแรกครับแชมป์เก่าลงสนามพบกับทางด้านแคนาดาครับสำหรับทีมชาติอาร์เจนตินาและอาร์เจนตินาครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครึ่งแรกดี ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็มาได้สองประตูในครึ่งเวลาหลังลูกแรกนี้ได้จากทางด้านฮูเรียน อัลวาเรสครับนักเตะศูนย์หน้าของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนาทีที่สี่สิบเก้าลูกที่สองครับเป็นทางด้านเลาตาโรมาร์ติเนสครับนาทีที่แปดสิบแปดลูกนี้นี่เป็นการจ่ายบอลของทางด้านลีโอเนล messi ครับ messi นี่ได้อีกหนึ่งแอสซิสต์ไปแล้วนะนะครับก็เรียกว่าสมศักดิ์ศรีครับโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมครับสำหรับทางด้านทีมชาติอาร์เจนตินาครับเกมนี้มีโอกาสยิงถึงสิบเก้าครั้งแล้วก็ตรงกรอบเก้าครั้งครับที่แคนาดานี่มีโอกาสยิงสิบครั้งแล้วก็ตรงกรอบสองครั้งผู้รักษาประตูของทีมชาติแคนาดาเกมนี้นี่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเรียกว่าบล็อกลูกยิงของทางด้านลีโอเนล messi ได้ครับ messi แบบโอ้โหโอกาสแบบเน่งๆเลยนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูของทีมชาติแคนาดานี่ก็เซฟได้ครับ messi นี่แบบโอ้โหยิ้มแห้งๆเลยว่าเซฟไปได้ยังไงวันนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นทั้งทางด้านดิมาเรียนะครับทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับพยายามที่จะยิงนะครับแต่ว่าโอ้โหก็ไม่สามารถที่จะผ่านมือผู้รักษาประตูคนนี้ครับชื่อว่าแม็กซิมเครโปครับ มา top form ในเกมนี้พอดีนะครับ ไม่อย่างนั้นนี่สกอร์ของแคนาดานี่พรุนกว่านี้แน่นอน เกมนี้นี่ทางด้านเลโอเนลเมสซี่ก็สร้างสถิติขึ้นมาใหม่นะครับในศึก football โคปาครับ โดยเขาลงเล่นแล้วทั้งหมด สามสิบห้า เกมนะครับ ก็สามารถจะทำลายสถิติเก่าของผู้รักษาประตูชาวชิลีครับเซร์จิโอ ลิวิงสโตน เลโอเนลเมสซี่นี่ลงเล่นในศึกโคปามา สามสิบห้า เกมแล้วนะครับ เกมแรกที่เขาได้มีโอกาสลงเล่นนี่ก็คือในปี สองพันเจ็ด ครับ ตอนนั้นที่พบกับสหรัฐอเมริกา แล้วก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง เมสซี่นี่ติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ครั้งแรกในปี สองพันห้า นะครับ สามสิบห้า เกมที่ลงเล่นในรายการนี้นะครับสำหรับทางด้านลีโอเนลเมสซี่ในรอบสุดท้ายศึกโคปานี่ ยิงไป สิบสาม ประตูครับ แล้วก็ทำได้อีก สิบแปด แอสซิสต์นะครับ เกมล่าสุดด้วยครับ ทางด้าน liverpool นะครับ เตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับเรอัลมาดริดครับ พวกเขาดีจริงๆแล้วต้องการอยากจะได้ทางด้านโรดิโกหรือไม่ก็วีนิซิอุสจูเนียร์นะครับ เป้าหมายหลักๆเลยนะครับในการเสริมเกมรุกฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ พวกเขาเชื่อนะครับว่าการเข้ามาของทางด้าน mbappe แล้วก็เอนดริกนี่ก็น่าที่จะส่งผลให้แนวรุกของทางด้านเรอัลมาดริดต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเคสของโรดิโก้ครับพวกเขามองนะครับว่าโอเคอย่างวีนี่นี่ฝั่งของเรอัลมาดริดยังไงก็ไม่มีทางครับที่จะปล่อยออกจากทีม แต่ว่าโรดิโก้มีความเป็นไปได้ แต่ว่าโรดิโก้นี่ก็ยังคงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองนะครับ ยังคงพร้อมครับที่จะ แข่งขันในทีมของเรอัลมาดริดฤดูกาลหน้าครับ ต้องการที่อยากจะพิสูจน์ความสามารถให้เห็นครับ ฟอร์มฤดูกาลที่ผ่านมาก็เห็นแล้วนะครับว่าโรดิโก้นี่ก็ทำผลงานได้ไม่เลวทีเดียวครับแต่ว่า ฤดูกาลหน้านี่มีตัวเลือกเยอะเหลือเกินครับแนวรุก ทีนี้ฝั่งของ liverpool นี่คือถ้าหากเขาไม่สามารถจะดึงตัววินิซิอุสจูเนียร์หรือโรดิโก้ไปสู่ทีมได้เนี่ย พวกเขาก็เตรียมที่จะไปเอาทางด้านอาดากูแล่นักเตะมิดฟิลด์ครับชาวตุรกีที่เพิ่งจะยิงประตูสุดสวยนะครับในศึก football ยูโรนี่ก็มาจากทางด้านทีมทอล์คครับ โดยทางด้านอาดากูแล่นี่ฝั่งของ เรอัลมาดริดนี่ก็พร้อมนะครับที่จะปล่อยออกจากทีมในรูปแบบของการยืมตัวครับน่าจะเป็นตัวเลือกลำดับสุดท้ายครับในแผงแนวรุกครับอย่าลืมนะครับว่าแนวรุกของเรอัลมาดริดยังมีทางด้านบราฮิมดีอาร์อีกหนึ่งคนนะครับยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคนนั้นจะเป็นยังไงแต่อาดากูแลนี่ก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆครับที่จะโดนปล่อยออกจากทีมรูปแบบของการยืมตัวครับถึงแม้ว่าคาร์โลอันเชลติจะจะออกมาบอกนะครับว่าเขาจะยังคงมีโอกาสครับที่จะได้ลงเล่นในฤดูกาลหน้าครับแหมแต่ว่ามันความเป็นไปได้น้อยเหลือเกิน liverpool ก็เลยว่าอ่ะงั้นแนวรุกของเรอัลมาดริดก็คนนี้แล้วกันนะนะครับที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดครับ เรอัลมาดริดมี big surprise นะครับหลังจากที่ในซัมเมอร์นี้นี่ไม่มีทั้งโทนี่โครสนะครับที่ประกาศอำลาทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงทางด้านแดนนี่เซบายอสด้วยก็มีโอกาสที่จะโดนปล่อยออกจากทีมถ้าหากได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจครับลอสบรังกอสนี่ก็จำเป็นจะต้องหานักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์เข้าสู่ทีมสักหนึ่งคนนะครับนักเตะที่สามารถจะครองบอลได้นะครับนักเตะที่สามารถจะเชื่อมเกมได้ มีข่าวกับทางด้านราบิโอครับนักเตะของยูเวนตุสนี่ก็กำลังจะหมดสัญญานะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ ตอนนี้กำลังมีการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่อยู่นะครับกับฝั่งของยูเว่แต่อย่างไรก็ตามนะครับมุนโดโดพอร์ติโวนี่ออกมาระบุว่ายูเวนตุสได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับราบิโอสองปีนะครับบวกกับออปชั่นที่จะขยายได้อีกหนึ่งปีโดยเขาจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละ เจ็ดจุดห้า ล้านยูโร แต่อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าฝั่งของราบิโอนี่อยากจะย้ายมาเล่นให้กับทางด้านเรอัลมาดริดต้องการที่อยากจะมาทำงานร่วมกันกับฟรองมันดี้นะครับชูเอเมนี่คามาวิงก้ารวมถึงทางด้านคิริยัน mbappe ด้วยโอ้นักเตะของเรอัลมาดริดนี่ตอนนี้จะกลายเป็นกึ่งๆทีมชาติฝรั่งเศสแล้วนะเนี่ย จริงๆแล้วถามว่าน่าสนใจไหมนะครับสำหรับราบิโอแหมก็มาอีกหนึ่งคนมาแบบฟรีๆนะ คุณภาพของราบิโอนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าไม่เลวทีเดียวนะครับแม้ว่าบางช่วงบางคราวนี่ผลงานอาจจะดู drop ๆไปบ้างแต่ว่าฤดูกาลล่าสุดกับยูเว่นี่แหมผลงานดีทีเดียวครับถ้าหากเรอัลมาดริดได้มาแบบฟรีๆนะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยไม่แพงมากจนเกินไปก็น่าสนใจนะครับเรอัลมาดริดนี่อาจจะจัดการกระชากตัวทางด้านราบิโอนี่เข้าสู่ทีมก็ได้แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายๆสโมสรนะครับในพรีเมียร์ลีกก็อยากจะได้ทางด้านราบิโอด้วยรวมถึงทีมในลีกซาอุด้วยครับ โคเซ่มูรินโญ่นะครับบิ๊กบอสของทางด้านเฟเนบาเช่ต้องการที่อยากจะเซ็นสัญญากับสองนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็คือวิกตอร์ รินเดเลิฟกับทางด้านคาซิมิโร่นั่นเอง แมนยูก็ต้องการอยากจะขายสองนักเตะคนนี้นี่ออกจากทีมอยู่แล้วนะครับ พวกเขามีเงินช้อปปิ้งรอบนี้นี่อยู่แค่ห้าสิบล้านปอนด์นั่นเองนะครับในตลาดการซื้อขายคนนี้จำเป็นจะต้องขายนักเตะออกจากทีมครับหลายๆคน วิกตอร์ รินเดเลิฟนี่ต้องบอกนะครับว่าได้ย้ายมาอยู่กับแมนยูก็เพราะว่าทางด้านโคเซ่มูรินโญ่นั่นเองเป็นคนดึงเข้ามานะครับสัญญาของทางด้านนักเตะชาวสวีเดนคนนี้จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า โดยฝั่งของเฟเนบาเช่นี่ได้มีการยื่นข้อเสนอราวๆสิบล้านยูโรครับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาแล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่ในเวลานี้แล้วด้วยนะครับในขณะที่คาซิมิโร่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่แมนยูพร้อมจะปล่อยนะครับแต่ว่าคงจะขาดทุนเยอะมากๆหลังจากที่ไปดึงมาจากเรอัลมาดริดด้วยราคาค่าตัวสูงถึงราวๆเจ็ดสิบล้านตอนนี้ราคาค่าตัวของคาซิมิโร่ในตลาดนี่อยู่ที่ราวๆยี่สิบล้านยูโรครับโคเซ่มูรินโญ่นี่ก็อยากจะได้ทางด้านคาซิมิโร่นะครับประสบการณ์ของเขาสามารถที่จะช่วยเหลือทีมได้ครับแหมระดับทางด้านโคเซ่มูรินโญ่ย้ายไปอยู่ทีมไหนเนี่ย เขาก็ต้องการอยากจะได้นักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ที่ไปทำงานร่วมกันนะครับก็เป็นสองนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการครับ ทางด้านยูเวนตุสนี่โอเคนะครับที่จะยื่นค่าเหนื่อยให้กับเมสันกรีนวูดสัปดาห์ละ หนึ่งแสน ปอนด์ครับ ตามรายข่าวจากทางด้านเดอะซันนะครับบอกว่ายูเวนตุสต้องการที่อยากจะได้ตัวเมสันกรีนวูดหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลาซิโอดิพยายามที่จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ว่าฝั่งของยูเว่ครับยื่นให้แมนยูนี่อยู่ที่ สาม สิบสี่ ล้านปอนด์แต่ก็จริงๆแมนยูอยากได้ สี่สิบ ล้านนะ แต่ว่า สามสิบสี่ ล้านนี่ก็ไม่เลวทีเดียวครับ นอกเหนือจากนั้นนี่ก็ได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับฝั่งของเมสันกรีนวูดสามปีนะครับ เขาจะได้รับค่าเหนื่อยรวมทั้งสิ้นนี่ตลอดระยะเวลา สาม ปีอยู่ที่ สิบห้าจุดหก ล้านปอนด์ครับสำหรับนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปี ตอนที่อยู่ที่เกตาเฟ่นี่เมสันกรีนวูดก็ยิงไปทั้งหมด สิบ ประตูนะครับ แล้วก็ทำได้อีก หก แอสซิสต์ในทุกรายการครับ ช่วงนี้ข่าวข่าวกับทีมในสเปนนี่ดูเงียบๆลงนะสำหรับทางด้านเมสันกรีนวูดครับหนักมาทางอิตาลีนี่นะครับ แต่ถ้าดูอย่างนี้นี่แนวโน้มน่าจะไปออกกับทางด้านยูเวนตุสนะครับสำหรับเมสันกรีนวูด แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ